Hi Pearl Lovers สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จินนะคะ Matara Studio ค่ะ หรือว่าจินจงจินจึงสุระค่ะ วันนี้ EP 1 พูดเกี่ยวกับเรื่อง มุกแท้และมุกเทียมแตกต่างกันยังไงนะคะ เพราะว่าเราอาจจะเดินเข้าไปร้านไข่มุก มีความหลากหลายมากไซส์เซยทุกอย่าง แล้วก็รวมไปถึงหน้าตาของมุก มีความแตกต่างกันเยอะมาก แล้วก็หน้าตาแบบนี้เราอาจจะไปเจอที่อื่น แล้วทำไมราคาถูกมาก แล้วมันคืออะไรยังไง จินขออนุญาตให้ definition ภายใน คลิปนี้นะคะว่ามุกแท้คืออะไรและมุกเทียมใน definition ของ Matara คืออะไร มุกแท้นะคะคือมุกที่เกิดจากเป็นอัญมณีที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตอย่างนี้ดีกว่า มันไม่สามารถเกิดแบบว่าขึ้นฟอร์มขึ้นมาโดยไม่ผ่านสิ่งมีชีวิตไม่ได้ ซึ่งทุกคนก็จะรู้กันว่าไข่มุกเนี่ยมันจะต้องเกิดมาจากสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำนั่นก็คือหอยนั่นเองนะคะ ก็คือตัวสายพันธุ์ของหอยก็มีผลต่อสีทรงขนาด อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง EP ต่อไป แต่ มุกไข่มุกแท้ต้องเกิดมาจากสิ่งมีชีวิตหอยแบบนี้ ซึ่งตัวหอยเนี่ยค่ะเราแบ่งได้ 2 แบบนะคะ เป็น single valve ก็คือหอยฝาเดียวกับหอย ที่เป็นเปลือก 2 ฝานะคะ ซึ่ง โน้ตนิดนึงว่าตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดไข่มุกได้ แต่ chance ก็คือน้อยกว่า โอกาสที่จะเกิดได้น้อยกว่า ตัวหอยสองฝาแบบนี้นะคะ อันนี้คือ definition ของไข่มุกแท้ต้องเกิดจากสิ่งมีชีวิตแบบนี้ ไปต่อว่าไข่มุกเทียมมันคืออะไร ไข่มุกเทียมคือ เป็นไข่มุกฟอร์มออกมาให้หน้าตาเป็นแบบนี้แหละ ให้หน้าตาเป็นเหมือนไข่มุกทั่วไปแบบนี้เนี่ยแหละ แต่เกิดมาจาก คนสร้างขึ้นมาเลย หรืออุตสาหกรรมเลย ไม่ว่าจะเป็นแก้ว พลาสติก ก็คือ material อะหรือ วัสดุที่ใช้อะค่ะ มันไม่ใช่ ไข่มุกแท้ แต่มันคือสร้างขึ้นมานะคะ รวมไปถึงเอาเปลือกหอยอะค่ะ แบบ mother of pearl แบบเนี้ยไปบดให้เป็นป่นๆ ตัวเนี้ยคือส่วนถ้าเกิดมองลึกๆนะคะ ก็คือมันคือเต็มไปด้วยแคลเซียมนั่นเอง ตอนบดออกมาเป็นแป้ง เป็น pearl powder ขึ้นมาปุ๊บ เขาก็ค่อยมาฟอร์มมาอัด เป็นรูปทรงใหม่ ดังนั้นตรงเนี้ยเราจะเรียกกลุ่มประเภทมุกเหล่านี้ทั้งหมดว่าเป็นไข่มุกเทียมนะคะ อันนี้เราก็สามารถแบ่งได้แล้วว่าไข่มุกแท้กับไข่มุกเทียมแตกต่างกันยังไง ส่วนไข่มุกแท้เนี่ยก็สามารถแบ่งได้อีกว่าเป็นไข่มุกที่เกิดจาก Pearl Farm สร้างมันขึ้นมา ไม่ได้สร้างแล้วกัน เรียกว่าไปดูแล ดูแลสิ่งมีชีวิตแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆฟอร์มตัวมาเป็นมุกแบบนี้ ซึ่งในปัจจุบันของโลกของไข่มุกนี้มีถึง 99%ที่เราเจอแบบนี้ ส่วน natural pearl เนี่ยมีแค่ 0.2%เท่านั้น ก็คือคนไม่เข้าไปยุ่งเลย แค่ลงไปแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวอย่างเดียวนะคะ ในโลกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เครื่องประดับมุกไหนๆนะคะ ใช้ทั้ง culture pearl แล้วก็มีน้อยแบรนด์มากที่ใช้ natural pearl นะคะ หรือหลายแบรนด์ก็คือไม่มี natural pearl แล้ว ตัวมาทาร่านะคะ เราก็ยัง offer ไข่มุกแท้ทั้งหมดคือ authentic pearl แต่ให้ทั้ง culture pearl แล้วก็มี natural pearl ด้วย ส่วน natural pearl เนี่ย เดี๋ยวเราจะมี EP ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องนี้เน้นๆเลย เพราะว่ามันคือมีแค่ 0.2%เท่านั้นในโลกใบนี้นะคะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ฝาก subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ